เดอะมอลล์-เซ็นทรัลหว่านเม็ดเงินสะพัด 30,000 ล้าน ลงทุนขยายสาขา ย่านการค้าสุขุมวิท นับถอยหลังเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ในปี 2558 ท่ามกลางโอกาสมหาศาลของไทย ที่มีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ของทำเลที่ตั้ง ศูนย์กลางแห่งภูมิภาค เอื้อต่อการค้า การลงทุน โดยเฉพาะการท่องเที่ยว คาดว่าปริมาณนักท่องเที่ยวที่มาเยือนไทยจาก 25 ล้านคนจะเพิ่มเป็น 40 ล้านคนภายใน 5 ปีข้างหน้า ถนนสุขุมวิทจะเป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ทำให้ผู้ประกอบการค้าปลีกรายใหญ่เร่งขยายการลงทุน โดยกลุ่มเซ็นทรัลเตรียมเปิดบริหารโครงการหรู เอ็มบาสซี มูลค่ามากกว่า 10,000 ล้านบาท ในเดือนกุมภาพันธ์ 2557 นี้ ด้านนายอลิสเตอร์ เทเลอร์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท เซ็นทรัลฟู้ดรีเทล จำกัด เปิดเผยว่าเตรียมงบ 1,500 ถึง 1,700 ล้านบาท เพื่อขยายเครือข่ายร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างน้อย 60 แห่งในปีหน้า จำนวนนี้เป็นร้านท็อปส์เดลี่ 24 แห่ง โดยผลักดันการเติบโตเป็นตัวเลขสองหลัก จากปีนี้คาดจะปิดยอดขาย 30,000 ล้านบาท เติบโตกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ เพราะพฤติกรรมลูกค้าต้องการคุณภาพ ความปลอดภัยของอาหาร ลูกค้าเดินทางมากขึ้นได้ประสบการณ์แปลกใหม่ กลับมาไทยก็อยากได้สินค้าหรือบริการนั้นๆ ให้สอดรับยุทธศาสตร์ธุรกิจของท็อปส์ที่เน้นนำเข้านวัตกรรมสินค้าใหม่ ทำให้ตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตขยายตัวสูงขึ้น ขณะที่เดอะมอลล์กรุ๊ปมุ่งขยายอาณาจักรช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์หรู ย่านสุขุมวิทครอบคลุมพื้นที่กว่า 50 ไร่ คิดเป็นพื้นที่ขายรวมถึง 6.5 แสนตารางเมตร ด้านนางศุภลักษณ์ อัมพุช รองประธานกรรมการบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ป จำกัด กล่าวถึงนโยบายธุรกิจกลุ่มเดอะมอลล์ว่า มุ่งพัฒนาย่านการค้าใหม่ของกรุงเทพมหานคร ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ต้องการยกระดับ และผลักดันย่านใจกลางสุขุมวิทเป็นย่านเศรษฐกิจการค้า สถานที่ท่องเที่ยว และบันเทิงที่ทันสมัย โดยใช้เงินลงทุนกว่า 20,000 ล้านบาท เพื่อพัฒนา 2 โครงการใหม่ ดิเอ็มควอเทียร์ และดิเอ็มสเฟียร์ เชื่อมต่อกับโครงการเดิมดิเอ็มโพเรียม โดย 3 โครงการมีพื้นที่รวม 50 ไร่ นับเป็นพื้นที่ค้าปลีกหรูขนาดใหญ่ใจกลางเมืองสุขุมวิท เป็นแหล่งพักอาศัยของชาวไทย ต่างชาติ และนักท่องเที่ยวที่มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอย่างมีรสนิยม มีกำลังซื้อสูง และมีโครงข่ายเศรษฐกิจที่มีมาตรฐานสูงเทียบกับเมืองเอกอื่นๆของโลก ซึ่งสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ นับเป็นความท้าทายของกลุ่มเดอะมอลล์ในการพัฒนาทำเลการค้าสุขุมวิทที่ต้องยกระดับให้เหนือกว่า ฮ่องกง สิงคโปร์ และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะไม่มีโครงใดเทียบเท่า